ครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมขออนุญาตนำเสนอสรุปรายงานประจำปีของ สำนักงาน EEC ทางโดย PowerPoint ครับขออนุญาตนำเสนอเป็น PowerPoint ครับ ครับ ขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ในการดำเนินการของสำนักงาน EEC นะครับเราดำเนินการภายใต้พรบนะครับมีกฎหมายเป็นพระราชบัญญัติเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกโดยกลไกในการทำงานเนี่ยนะครับจะทำงานโดยมีองค์กรที่เป็นคณะกรรมการนะครับชื่อคณะกรรมการนโยบาย ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วก็มีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา EEC 14 คนนะครับแล้วก็ทางสำนักงานทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการ กระบวนการของสำนักงาน EEC ก็จะมีแผนนะครับแล้วก็มีแผนสำคัญที่สุดจะเรียกแผนภาพรวมนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาพใหญ่ในการพัฒนาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีแผนย่อยอยู่อีกหลายฉบับนะครับ ซึ่งในการดำเนินการในแผนภาพรวมในปี 2565 เนี่ยสิ้นแผนไปพอดีนะครับแล้วก็ในปีนี้ต่อไปจนถึงปี 2570 เนี่ยก็จะมีแผนฉบับใหม่เมื่อมีแผนภาพรวมแล้วนะฮะก็จะมีแผนเกี่ยวเนื่องทั้งในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องพัฒนาคนนะครับเรื่องท่องเที่ยวเรื่องเกษตรเรื่อง สิ่งแวดล้อมเรื่องผังเมืองตามต่อไป ขอสไลด์ถัดไปเลยฮะ ครับในผลงานที่ผ่านมานะครับในปี 2561 จนถึง 2565 นะครับ ทางคณะกรรมการนโยบายผมขออนุญาตใช้ชื่อย่อว่ากพอ.นะครับสำนักงานนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเนี่ยมีเป้าหมายในการลงทุน 1.7 ล้านล้านบาทนะครับซึ่งในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาก็มีการลงทุนไปประมาณ 1.93 นะฮะแต่ตีกลมๆก็เป็น 2.2 ล้านล้านบาทนะครับซึ่งการลงทุนใน EEC ในจำนวนที่ตัวเลข 2.2 ล้านล้านบาทนะฮะก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของใช้งบประมาณ ของรัฐจะลงเลยอยู่ในเลข3นะครับประมาณ 70,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็เป็นโครงการ PPP อยู่ประมาณ 650,000 ล้านแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นเอกชนลงทุนนะครับซึ่งการลงทุนเนี่ยเรานับยอดจากบัตรส่งเสริมการลงทุนที่สำนักงาน BOI ได้ออกให้ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา รวมแล้วประมาณ 1.25 ล้านล้านบาทครับ ขอสไลด์ถัดไปเลยฮะ ขอข้ามไปเลยนะครับ ในรูปนี้จะเป็นรูปแสดงนะครับว่านักลงทุนรายใหญ่ๆที่เข้ามาใน EEC จะเป็นใครบ้างนะครับก็หลักๆเนี่ยจะมี คนที่ลงทุนที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้านะฮะรถยนต์ไฟฟ้าเยอะหน่อยก็จะมีอย่างเช่นบริษัท BYD นะครับแล้วก็จะมีคนที่เกี่ยวข้องก็คือมีทำแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมีที่ไม่ใช่เชิงอุตสาหกรรมโดยตรงก็จะมี theme park ที่ท่านสมาชิกบางท่านอาจจะเคยผ่านที่พัทยาจะเห็นนะครับก็มี theme park ที่โคลัมเบียนะครับชื่อคาเวิร์สเนี่ยอยู่ใน พัทยาก็มีการลงทุนจากต่างประเทศไปนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะมีพวกรถ EV แล้วก็ มีการลงทุนนะครับที่เกี่ยวข้อง ของปตท.ไทยก็ไปร่วมทุนกับบริษัท Foxconn มาก็ทำเกี่ยวกับเป็นฐานการผลิตที่เกี่ยวกับยานยนต์เหมือนกันครับ ต่อไปเลยครับ ในส่วนหนึ่งนะครับที่ผ่านมาในรอบ 5 ปีเนี่ยทางท่านสมาชิก ได้ทราบได้รับข่าวส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาใน 5 ปีแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาในปีที่แล้วเนี่ยก็มีการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโครงสร้างพื้นฐานในสำนักงาน EEC และในเขต EEC เนี่ยก็จะมีโครงสร้างพื้นฐานหลักๆอยู่ 4 โครงการใหญ่นะครับก็จะเป็นท่าเรือ 2 ท่าเรือคือที่แหลมฉบังแล้วก็ที่ท่าเรือมาบตาพุดเสร็จแล้วก็จะมีการขยายสนามบินอุตภเปานะครับแล้วก็จะมีโครงการรถไฟความเร็วสูง นะครับโครงการโครงสร้างพื้นฐานก็ในวงเงินในการลงทุนเนี่ยครับก็โดยรวมเนี่ยประมาณ 600,000 ล้านบาทเศษนะครับซึ่งในรอบปี 2565 ก็มีการเริ่มดำเนินการไปเช่นมีการเริ่ม ถมทะเลไปบ้างนะบางสัญญาก็ได้เริ่ม กระบวนการเกี่ยวกับส่งมอบพื้นที่ไปนะครับแต่ยังมีความล่าช้าอยู่นะครับจนถึงในปี 2565 ครับ ต่อไปเลยครับ ในสำนักงาน EEC นะครับในสไลด์รูปนี้จะแสดงให้เห็นกลไกในการทำงานนะครับก็คือว่า EEC เนี่ยจะครอบคลุม 3 จังหวัดก็คือจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรีแล้วก็จังหวัดระยองนะครับส่วนการดำเนินงานของ EEC เนี่ยเป็นเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์เป็นให้สิทธิพิเศษเพื่อส่งเสริมการลงทุน พื้นที่ในการลงทุน จะกำหนดไว้อยู่ในพื้นที่โดยส่วนใหญ่เป็นนิคมอุตสาหกรรมนะครับดังนั้นหมายความว่าใครที่จะเข้ามาในลงทุนก็ต้องเข้ามาลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมซึ่งในเขตพื้นที่เนี่ยก็จะมีอยู่ 28 นะครับรวมแล้ว 28 แห่งอยู่ทางรูปซ้ายมือเสร็จแล้วเนี่ยนอกจากนั้นทาง EEC ก็จะมีพื้นที่ที่สงวนไว้นะครับที่พยายามจะดูไว้สำหรับ อุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมซึ่งในอุตสาหกรรมที่ทาง EEC ได้ดูแลอยู่เนี่ยจะมีเพียงแค่ 12 อุตสาหกรรมเท่านั้นครับในการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยเราจะเน้นใน 12 อุตสาหกรรมซึ่งจะแตกต่างจากทางที่ BOI ซึ่งดูในอุตสาหกรรมที่กว้างขวางกว่า ขออนุญาตสไลด์ถัดไปครับ นะครับในผลงานในการดำเนินการนะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการเน้นในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะครับโดย ในช่วงที่ EEC ดูแลเนี่ยเรา ปั้นบุคลากรที่ดูแลที่เกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมเป้าหมายจริงๆอยู่นะครับในรอบตัวเลขที่มีการดำเนินการในรอบปีที่ผ่านมาจะมี 10,000 เกือบ 20,000 คนนะครับ 19,425 คนแต่ถ้าเราดูในภาพใหญ่ซึ่งไม่ใช่เพราะในที่ดูแลในอุตสาหกรรมเป้าหมายเนี่ยครับก็จะมีอยู่ประมาณแสนกว่าคนนะครับขออนุญาตต่อเลยครับ ส่วนในเรื่องของการพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะครับในโครงการที่เราดูในเรื่องสิ่งแวดล้อมจริงๆเนี่ยในพื้นที่ EEC จะมี โครงการที่ดำเนินการต่อเนื่องมี 86 โครงการนะครับแล้วได้ดำเนินการไปแล้วเสร็จไปแล้วเนี่ย 29 โครงการนะครับก็ยังเหลืออีกประมาณ 20 โครงการ ซึ่งโครงการถ้าเราเจาะไปดูเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมส่วนใหญ่นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการบำบัดน้ำเสียแล้วก็ขยะ นะครับซึ่งในกรณีขยะเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยในการดำเนินการในพื้นที่เนี่ยการเติบโตของพื้นที่มันมีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องขยะอยู่เยอะพอสมควรนะครับในสไลด์ในรูปก็ได้แสดงให้เห็นนะครับว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยได้มีการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องขยะมูลฝอยชุมชนไปแค่ไหนอย่างไรบ้างนะครับขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่อยากให้เรียนเลยสรุปว่า ขยะมีเพิ่มขึ้นจริงฮะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันมีระบบบริหารจัดการที่ดีขึ้นและพยายามจะให้ระบบการจัดการขยะเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนโครงการที่เกี่ยวกับพัฒนาแหล่งน้ำนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับว่าในการลงทุนโดยทั่วไปเนี่ยก็จะต้องมีการดูถึงความพร้อมของแหล่งน้ำด้วยแล้วหลายท่านก็คงจะทราบดีนะครับว่าในพื้นที่3จังหวัดของ EEC เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ บางปีบางช่วงระยะเวลามีข้อจำกัดเกี่ยวกับเรื่องแหล่งน้ำด้วยเหมือนกันนะครับโครงการที่เกี่ยวกับแหล่งน้ำที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็จะมี38โครงการใหญ่นะครับซึ่งคนที่ดูแลหลักเนี่ยเป็นสำนักงาน นโยบายทรัพยากรน้ำนะครับซึ่งจะดูแลในภาพที่เกี่ยวกับนโยบายแล้วก็มีการจัดสรรโครงการที่เกี่ยวข้อง ในโครงการที่ได้รับจัดสรรจากในแผนเนี่ยเป็นแผนที่ดำเนินการดูปริมาณน้ำจนถึงปี 2580 เลยนะครับซึ่งในการดำเนินการในโครงการที่ได้รับการจัดสรรไปแล้วก็มี 22 โครงการเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งฮะ11 โครงการแล้วกำลังดำเนินการอยู่ 11 โครงการแต่ยังมีโครงการที่รองงบประมาณที่ต้องดำเนินการอยู่อีก 16 โครงการนะครับ ส่วนในมุมการพัฒนาชุมชนนะครับก็สิ่งหนึ่งที่อยากขออนุญาตนำเรียนท่านสมาชิกนะครับว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยใน EC ท่านสมาชิกจะได้เห็นได้ยินเกี่ยวกับการพัฒนาในเชิงเศรษฐกิจพยายามดึงดูดการลงทุนมานะครับแต่จริงๆแล้วในพื้นที่ EC แล้วเนี่ยทางอำนาจหน้าที่ของสำนักงานจะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาพื้นที่และชุมชนด้วยส่วนหนึ่งที่เราดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสร้างความรับรู้ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อสามารถจะรับประโยชน์จากการลงทุนได้ ในรูปก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าที่เรามีการเจาะกลุ่มเป้าหมายทั้งที่เป็นเยาวชนนะครับที่เป็นกลุ่มที่เป็นบัณฑิตอาสาซึ่งช่วยดูแลพื้นที่ให้แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับพยายามเอาคนในพื้นที่เข้ามาเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวังดูแลสิ่งที่เกิดขึ้นหรือผลที่เกิดขึ้นจากการลงทุนครับ เรามีกองทุนพัฒนาเขต เศรษฐกิจพัฒนาเขตพิเศษภาคตะวันออกด้วยนะฮะเป็นกองทุนที่ใช้สำหรับในการ เยียวยาประชาชนนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องการศึกษาเพื่อที่จะให้เราดูแลพื้นที่ได้นะครับและในขณะเดียวกันก็สามารถจะเตรียมคนเอาไว้สำหรับในการรองรับการจ้างงานที่จะเกิดขึ้นจากการที่มีการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายครับ นะครับงั้นในพื้นฐานเองแล้วครับใน EC ก็ จะมีมุมทั้งในเรื่องเศรษฐกิจนะครับเราพยายามจะดึงการลงทุนมาให้ได้ และการลงทุนของ EC ในส่วนใหญ่แล้วก็ในอุตสาหกรรมเป้าหมายเนี่ยเป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมที่ไฮเทคหน่อยนะครับที่ทันสมัยจะไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมหนักนะครับเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมคือการอุตสาหกรรมเราเชื่อว่าจะมีการจ้างงาน ที่ผ่านมาเรามีการพยายามเตรียมคนนะฮะให้รองรับว่าสามารถจะได้ประโยชน์จากการทำงานในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็จะมีพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับเราพยายามจะไปดูเศรษฐกิจชุมชนให้ได้สามารถรับประโยชน์ได้จริงๆและดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมดูแลเรื่องเมืองด้วยเพราะในที่สุดแล้วการทำงานที่เกี่ยวกับ EC เป็นเรื่องของการพัฒนาเมืองโดยใช้ การลงทุนเป็นตัวนำครับ
ท่านเลขาครับพอดี
ครับขออนุญาตสรุปเท่านี้ครับจบพอดีครับขอบคุณครับ
ตอนแรกท่านขอไว้5 นาทีครับทีนี้ก็เลย